มาจ้า ผัดผักรวมมิตรกุ้งสดนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคนจ๋า ผัดผักนะคะ แต่ว่าจะเอาผักลงไปลวกก่อนนะคะ ยอยลวกผักได้แล้วก็จะนำไปล้างน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะนำมาปรุงก่อนจะเอาไปผัดเลยค่ะ ยอยจะใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ รสดีจ้า ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวลงไปนิดนึง เพราะยอยไม่ได้ใส่กระเทียมสดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน เดี๋ยวใส่กุ้งลงไปผัดค่ะทุกคน กุ้งสดนะคะที่ล้างน้ำแล้วนะคะ ผัดกุ้งให้สุกนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ กุ้งยายออยสะดุ้งไฟแล้วยายออยก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้กุ้งเขาสุกมากเกินไปแล้วจะแข็งค่ะ นี่นะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เตายายออยไม่ค่อยร้อนนะคะ เป็นเตาไฟฟ้าควบคุมอุณหภูมิลำบากค่ะ ยายออยจะไม่ผัดนานนะคะ เพราะว่าผักเราลวกมาแล้วนะคะ ที่เราต้องลวกเพราะว่าจะได้ผัดให้สุกไวไม่ใช้เวลานานทันให้ให้สุกทันกุ้งนั่นเองนะคะยายออยก็เลยไปลวกผักให้สุกก่อนนั่นเองนะคะ เนี่ยเราผัดมาไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำที่อยู่ในผักนะคะ ที่เราไปลวกเขาจะซึมออกมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอดีแล้วค่ะยายออยจะชิมรสนะคะ ชิมรสแล้วอร่อยถูกใจเราก็จะนำไปวางลงแล้วนะคะ